สิ่งที่ทุกคนจะได้ในวันนี้นะครับก็คือซีดีซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราฟรีๆนะครับเข้ามารับได้เลยนะครับแล้วก็จะมีกระดาษเล็กๆนะฮะ จะมีกระดาษเล็กๆนะครับที่ทีมถืออยู่นะครับเป็นคูปองนะครับไว้สำหรับให้ทุกคนเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วมาหยอดในตู้ของเรานะครับเราจะจับรางวัล เหลืออีกสองรางวัลรางวัลที่ได้คือไปเที่ยวฮะไปเที่ยวกับพวกเราที่ ไปเที่ยวกับพวกเราไปเที่ยวเล่นกับเราที่สวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นรีสอร์ทสวยงามมากนะครับ มันมีท่อนแรปด้วยเป็นท่อนแรปที่สนุกสนานมากนะที่เราชอบเดี๋ยวจะร้องกันเล่น ซ้อมไปด้วยพรุ่งนี้จะเล่นสดแล้วเออ เออเออเออฉันหมดทราบผู้ฟังข่าวเมื่อเช้านี้เองเขาบอกเป็นโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวนลาดตระเวนไป
ระวังตัวมันน่ากลัวนะสาวสวยเธอใส่เดรสตัวเล็กหุ่นเซ็กระวังจะเคล็ดนะสาวหมวยจะสาวออฟฟิศหรือนักศึกษามาเป็นคณะพวกพี่ประกันทั้งมองไปส่งให้ครบทุกคนได้สบายละมันไส้พวกคนด้วยอย่าเข้าไปใกล้ตบปากมันสักทีจะคืนนี้พี่มีรางวัลให้โปรดระวังอย่าให้มันหลอกง่ายๆ
สี่สี่แปด
ตอนแปด
ตอนมห้า
ตอนนี้ปีสามแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยมันไม่มีสายสะพายให้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ลองว่ามีแต่ได้กับได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาวันนี้ขอบคุณมากดีใจจังเลยหนึ่งหมื่นแผ่นแจกหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม
มามามาเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
ครับไก่ไม่ได้ไป
เราคุยเรื่องงานกันดีกว่าครับ
อ่ะ
อ่าได้ฟังกันใช่ไหมฮะ ชื่อเธอเหนื่อยกันไปหรือเปล่า
เหมือนกับเราอยู่ตรงหน้าผาเราจะกระโดดลงไปแล้วถอยกลับมาเพื่อชีวิตเราเอง
อ่ะ
ถีบเขาลงไปมากกว่า
อ่ะจบแล้วสัตว์กลับ
เดี๋ยวก่อน
อ่านี่คือวงไม้นะครับเข้ามาสิเข้ามาสิ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวิคเลิฟนะครับก็เป็นวงเป็นวงรุ่นพี่ที่เราเคารพ
โอ้โหไม่เป็นไรน้อง
เอาเรื่องดีกว่าก็คือว่าเราเพิ่งปล่อยเพลงคืนนี้สบายไปเมื่อวานแล้วก็น้องๆได้ฟังกันแล้วนะครับ
ใช้การใช้การเรียบร้อยแล้วชื่อเพลงเมื่อวานนี้เราลงไอจีที่เรียบร้อย
อ่า
มีเจ้าของเพลงมาแซวด้วย
มันมันกอดบันนี่เกิร์ลสามคนแล้วบอกว่าคืนนี้สบาย แล้วแล้วไม่ไม่ไม่ชวนเจ้าของเพลงด้วย แต่ก็ดีแล้วแหละเพราะพี่ไม่สดใสเรื่องนั้น เพราะมันออกกล้องด้วย
ดูเยอะแล้ว
ใช่มันออกกล้องมันออก
โกหกไม่ดีก็ก็ก็คืนนี้มีโอกาสฟังเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าของเพลงด้วย
สนุกไหมครับสนุกไหม
ถูกมากก็ก็คือเนื้อเพลงเขาเนี่ยเขาพูดว่ามีมีคนโรคจิตคนหนึ่งที่แบบคอยตามผู้หญิงตลอดน่ากลัว
อ่าชอบชอบตรงไหนสุด
ผมชอบตอนที่สุดท้ายแล้วเราเป็นโรคจิตเองกันเหรอพี่
ฉันเลือกฉันยังฉันยังชอบเหมือนกัน
เออเออเออแรปแรปโอ้แรปเยี่ยม
นี่เดี๋ยวพี่รัฐแต่งครับพี่รัฐแต่ง
เหรอฮะ
ฮะ
อย่าเมื่อไหร่พี่
ยังไม่ให้แต่งงานนะ
นี่ใครใครมาสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาหมดเลยครับนี่มันขโมยซีนคอนเสิร์ต
อยู่ตรงนี้สิ
Yo! Hey, you guys in the house! Come on, baby! Right out! มามันจะออกมามองหาคนเดียวได้อยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่างไร งั้นไปด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่งงั้นไปด้วยกันไหม เพราะค่ำคืนอันตรายงั้นไปด้วยกันนะ
One two one two three four Sound six six six.
เราจะเล่นที่นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกของพวกเราด้วยตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วก็ใครที่ติดตาม Tattoo Colour ก็หวังว่าจะชอบซิงเกิลนี้นะครับ ลองดูชื่อเพลงว่าคืนนี้สบาย
ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนมาท่าทางดูดีผ่านไปมาไม่ยามมาดีเธอระวังเอาไว้ ที่ได้ยินมาว่าจะออกมามองหาคนเดียวได้อยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่างไร กันไปด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่งกันไปด้วยกันไหม กันไปด้วยกันนะ ฉันรับรองว่าคืนนี้จะสบายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไรกันไหม ให้ฉันมารับไปส่งกันไปกันไหม เพราะค่ำคืนอันตราย ฉัน รับรองว่าคืนนี้จะสบาย ให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
ครับก็หลายๆคนสงสัยว่าทำไมซิงเกิลใหม่คืนนี้สบายเนี่ย ถึงต้องมีแรปแรปด้วย
อ้าวทั้งหมดทราบเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้านี้เอง เขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวน
เพราะว่า
มาจากไหน
อืมจริงๆนะไล่ไปตั้งแต่สมัยนู้นสมัยก็เด็กๆเราเคยแรป
ครับ
อ่าแล้วก็โตมาโตมาปุ๊บมีครบรอบ สิบสอง ปี Small Room เราก็เริ่มหัดแรปแล้ว จริงจังจริงจังอีกทีหนึ่งแล้วพออากาศร้อนๆเราก็มีแรปเข้ามาอีก รอบนี้ก็เลยเอ้ยหลายๆคนชอบว่าเออแรปก็สนุกดีนะเราก็เลยคิดว่าเออความแปลกใหม่นิดๆหน่อยๆที่มันสามารถใส่ให้เพลงนี้มันดู ดูเพราะว่าเพลงนี้อ่ามีเสน่ห์แล้วเพลงนี้มันมีฮุกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบ คืออาจจะต้องแบบว่ามีอะไรขั้นๆหน่อยไหมก็เลยคิดว่าเออลองแรปดูว่ามันจะมันจะเป็นยังไง
ทั้งหมดทราบเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้านี้เอง เขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวน
อีกทีนะดิมนะ
ลาดตระเวนลาดตระเวนไป
ไอ้เหี้ยมันหนักไปว่ะอันเนี้ยรอบนี้นะ
เช้านี้เองเขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวน
ลาดตระเวนไป
ลาดตระเวนไป
ขอไปแบบป้ายเนี่ย ป้ายแบบลาดตระเวนป้ายแบบเราไปจะสาวออฟฟิศนักศึกษามาเป็นคณะ
โอเคสองบาร์แล้วครับ
ทั้งหมดทราบเพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้านี้เอง เขาบอกมีโจรร้ายจะรวมกลุ่มออกลาดตระเวนลาดตระเวนไปจะสาวออฟฟิศหรือนักศึกษามาเป็นคณะพวกพี่ประกันทั้งมงไปส่งให้ครบทุกคนได้สบายละมันไส้พวกคนด้วยอย่าเข้าไปใกล้ตบปากมันสักทีถ้าคืนนี้พี่มีรางวัลให้
ก็ลองมานิดนึงก็ตอนนั้นก็ได้พี่เจก็มาช่วย เพราะพี่เจว่าเออแรปถ้าแรปเนี่ยไม่ตรงไม่ตรงจังหวะเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูมันหยองๆไป
จริงการแรปมันมีโหมดของมัน
อ่า
ถ้าเกิดว่าแรปทั่วไปคือสัมผัสคำท้ายธรรมดาเนี่ย
อืม
มันก็ธรรมดาพี่เจฟังเออสัมผัสแค่คำท้าย
เช่นเช่นแบบว่าอะไร วันนี้จะไปกินกล้วยจะเจอน้องหมวยอยู่บนหลังคา
อันนี้ท้ายตรงไหนวะ อะไรคือแบบธรรมดาที่คำท้ายมันมันธรรมดาไปเราก็เลยต้องใช้โหมด
สัมผัสใน
เป็นสัมผัสในเป็นการ flip ออกทางอื่นก็เป็นแบบแบบที่ได้ยินในในเพลงนั่นแหละ
อ่า
แต่แต่ดูทักษะการแรปของคุณดิมนะฮะว่าคุณดิมเขาแรปฝึกมาตั้งหลายฝึกมาตั้งตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
ฮะ
แรปเป็นยังไงลองแรปให้ฟังหน่อยเออ
วันนี้ฉันมากินกล้วยเจอน้องหมวยอยู่บนหลังคา ไม่ชอบ
วันนี้เรามาที่ห้องซ้อม Group Studio ครับของพี่ก้าง Groove Rider นะครับ อ่ะทีนี้วันนี้เรามาถ่ายให้เขาว่ามีผมกับจ้ำมาซ้อมกับพี่ๆวง อี tc แล้ววันนี้ อี tc อยู่ครบวง เนื่องในโอกาส Tattoo Colour ออกซิงเกิลใหม่แล้วเนี่ยจะไปลองสัมภาษณ์
อืม
ขอความเห็นขอคำชี้แนะจากพี่ tc ดูเดี๋ยวเราไปดู
เป็นรุ่นพี่ที่เราเคารพรักมากหนึ่งวงนะครับ
ไปไป
เจอกันไป
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อันนี้พี่หนึ่ง อี ที ซี นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เพลงใหม่ชื่อ
เพลงใหม่ คืนนี้สบาย
คืนนี้สบาย
โอ้โห
ครับผม
มันแบบ มันเจ๋งมากอ่ะ มันแบบโผล่มานี่คือมันแบบ มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนส่วนผสมใหม่ที่พี่ไม่เคยได้ยินจาก Tattoo ด้วย มันมีความเป็น funky ด้วย มีความเป็นคอร์ดอะไรไม่รู้ของรัฐอ่ะ มันฟังดูมันเท่
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เหรอ
เป็นอย่างนั้นแหละครับมันแบบ
มัน มันฟังมันฟังดูเท่มากเจ๋วมากครับฝากด้วยครับคืนนี้สบาย
ครับผม
สวัสดีครับ ผมมิ้น อี ดี ซี ครับ อ๋อสำหรับเพลงใหม่ Tattoo นะสุดยอดมากครับ รับรองเพลงนี้รับรองดังแน่นอนครับ เพราะแต่ดูนะมือเบสโอ้โหท่าเหมือน อันนี้คุณหมอเลยเขาใส่แว่นนะฮะมือเบสนะฮะ
ใช่ครับ มือเบสเท่มากเลยครับ
เกาะหล่อแล้วเขาใส่แว่นนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดมากครับ
หน้าตาดีที่สุดในโลกแล้วครับ
ใครที่ยังไม่มีต้องหามานะครับซิงเกิลใหม่ Tattoo สุดยอดมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี บี อี ที ซี นะครับ
ครับผม
คืนนี้สบายครับซิงเกิลใหม่ของน้องๆ พี่ฟังละ รู้สึกว่าดนตรีโตขึ้นอีกแล้วนะน้องๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นะ
เป็นคำชมที่พวกผมภูมิใจมาก
ใช่พี่ติดตามพวกเราตั้งแต่ชุดแรกแล้วล่ะครับ
เยี่ยมเลยครับ ครับผม
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆตลอดไปนะครับ ขอให้อัลบั้มนี้ประสบความสำเร็จนะ ซิงเกิลนี้พี่ฟังละสุดยอดมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโอเล่ อี ที ซี นะครับสวัสดีครับน้องจำโอ้โห
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม
นี่ซิงเกิลเพลงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับชื่อคืนนี้สบาย
พี่ฟังมาแล้ว เป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายจริง
อ๋อสบายยังไงครับ
ใช่ไหมคืนนี้สบายไงฟังแล้วสบายจริง
ครับผมอ๋อสบายเลย
ฟังแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าคืนนี้เราต้องปลอดภัยสบายแน่นอน
อ๋อ
มีความสุขแน่นอน
เยี่ยมเลยครับใช่เลยครับมันเพลงมันเพราะมากเลยครับ
โอ้สุดยอดครับ เพราะมากจริงๆครับเพลงนี้น้องผมทำเอง
ครับผม ใช่ เพื่อนผมด้วยใช่ครับ
เอ่อมีความมีความโตทางด้านดนตรีขึ้นมาอีกเยอะเลยน้องรัฐเก่งมาก
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทุกคนเก่งมากครับ
ใช่ครับ
สำหรับเพลงใหม่ของน้องรักของพวกเรานะครับ Tattoo Colour
ครับผม เพลงใหม่ชื่อว่าคืนนี้สบาย ครับผม
ตัวเพลงหายห่วงอยู่แล้วครับ เพลง Tattoo จะมีสำเนียง Tattoo ซึ่งเป็นสำเนียงที่ไม่มีใครที่ใดในโลกมันเหมือนเลยครับ อย่าลืมไปฟังเพลงคืนนี้
สบาย
คืนนี้สบาย คืนนี้
สบาย
คืนอันตราย ฉันรับรองว่าคืนนี้จะสบาย ให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร